สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิวกกอกอีกเช่นเคยนะคะวันนี้นะคะก็ เราจะมาทำภารกิจกันนะคะคุณพ่อก็ เลี้ยงวัวอยู่
เลี้ยงวัว
มีห่มพร้อม
<laughs> กันฝนกันแดดน้ำจำเป็น
<laughs> โอ้กันฝนกันแดดย่ำจำเป็น อันนี้คือคุณพ่อกำลังจะต้อนวัวกลับใช่ไหมคะ
แม่น จะกลับแล้วเอ้า
นี่
รถ
จะกลับแล้ว
จะกลับแล้ว
นี่นะคะแอดเตอร์ กำลังทำอะไรอยู่ไม่รู้นะคะหาไม้ไปนะคะ เปาเปาก็อยู่ข้างๆค่ะสำหรับ FC ท่านไหนที่ไม่เคยเห็นแอดเตอร์ขึ้นต้นไม้นะคะต้องมาดู ขึ้นต้นไม้จริงๆนะคะ
อ่ะวิว
เฮ้ย ได้แล้วค่ะ FC อันนี้มันคือ
เร็วเร็ว
เดี๋ยวเรา มันคือรังมิ่มนะคะ FC ดู ไอ้วัว โอ้ยแอดเตอร์ขึ้นเดียวรังมิ่ม ว้าว
เนี่ย ไม่ยังหรอก
พ่อตกแล้ว
ตกก็ไม่เป็นไร กินได้
มันสีห่างแล้วมันบ่นี่
บ่แล้วมันหัวก็ก้อนแล้วมันสิไงไปอยู่ไหน
เอา หนูอันนี้หนูไม่ค่อยกินนะคะนี้ต้องให้คุณพ่อกิน นี่น้ำมัน นี่
เอาใส่กระเป๋ากินปะ พ่อกินเด้
กินเลย
พ่อกินเลย
เดี๋ยวให้วิวชิม
อ่ะซิมขันซิม
ชิม
มึงว่า
เจ้าซิม
เขามันเขา
อันนี้ ไปแล้ว
พ่อออกไปแล้ว พ่อไปแล้วอุ้ย เธอ เดี๋ยวเราจะชิมดูนะคะ
เยิ้มๆเลยนะ
หวานมาก หวานจนปวดฟัน
เป็นไง
อร่อยมาก ท่ามกลางน้องวัว
คำแพงคำแพง นี่ เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะครับคำแพง
ทำไมมานี่
หวานแห้ง
หวานมาก
มาครับผม
คุณพ่อกินรังมิ่มใช่ไหมคะ ป๊าดผุนเจ็บ <laughs> คุณพ่อชอบกินรังนะคะ
แซ่บอร่อย
จ้ะ
มัน
จ้าเอ๋ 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 นี่เอาไหมเอาหางกรอกปะ เฮ้ย เฮ้ย ดูเจ้าวัวน้อยสี่ตัวนี้นะคะ FC เฮ้ย เฮ้ย จ๊ะเอ๋ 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 เฮ้ย ดูทุกคน <laughs> ไม่กลัวเราเลยแม้แต่น้อยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปทำภารกิจกัน
นะครับ
งามหรือยัง
หลังจากที่
สวยแล้วยัง
มาถ่ายรูปให้เนาะ
อือหือ
ก็ต้องลงคลิปให้พี่ๆ FC ได้รับชมบ้างนะครับ เพราะว่าน่าจะคิดถึงกันเยอะแล้วนะครับ วันนี้ก็
อย่าง
FC
มาถ่ายรูปไปซื้อบ่แม่นบ่
บ่ได้เด้ต้องให้คลิป
เอา
บ่ได้ ไป
เดี๋ยวคลิปยัง
ไปหาเก็บใบไม้ใบตอกแค่นี้แหละไป
เอาแหม สุดนี่นี่นะสุดนี่นี่นะ
แมน ปีนต้นบักขาม ปีนต้นหยังกลับไป
ตัวจะให้เขาทำอะไร <laughs> ชุดเนี้ยเนี่ยนะ
เห็นปะเก็บผักหมักผักเน่านะ
เก็บชะอม เก็บผักหวาน
ใช่
โอ้
ปีนต้นสูงๆนะเห็นบ่ยอดมันลายนะ
เธอมันไม่ได้
นี่ก็สวยอยู่นะ
เฮ้ยแต่ชะอมสวยนะ
ยอดงามอยู่ เฮ้ยอิหยัง
เฮ้ย
กระปอมกระปอม
กระปอม อุ้ยมาหาของกระปอมเลยนะเฮา
Oh my god!
ไปหาเก็บผักหนอกผักเน่า
นี่ชะอมสวยมาก ตัวคือต้องเป็นคนปีนแล้วแหละต้นเนี้ยเขาปีนไม่ได้หรอก
บ่ได้ดอก ตอนนี้แหละ จัดไป
อุ้ย
ลุย
เก็บชะอมกลับไปก่อนได้ไหมอ่ะเดี๋ยวค่อยมา
นี่ต้นนั้นก็ได้ผักหวานนะ ไปไปไป สวยได้ก็ต้องเก่งด้วยนะครับ
อุ้ย
ลุกไม่ด่าสักอย่าง
เนี่ย อุ้ยผักหวานสวยมากตัว ดูสิ เนี่ย
หยอดตรงๆหยอดยังไง
โอ้ยผักหวานสวยมาก แต่เราไม่มีถุงใส่นะ
ไม่เป็นไร
เก็บไปเลยเหรอ
เดี๋ยวหาให้
โอเค ได้เลยท้ามาแล้วก็ทำให้ ไม่กลัวหรอกชุดดำอ่ะ
Oh no!
บ่อยากพาก นี่นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปแกล้งนะครับ น้องวิวกันนะครับ ไม่มีที่ใส่ เดี๋ยวเราให้ใส่ตะกร้านี้นะครับ ให้เต็มตะกร้า ถึงจะพากลับไป ผมมีอย่างใส่มาแม่นบ่ เอามาให้แล้ว ใส่ให้มันเต็มนี่สิกลับ เอาใส่ข้อ นี่ละ
มันจะมาใส่อะไรได้เนี่ย
หาวิธีการ นี่
เออโง่ตั้งนาน
ถือ
<laughs> ตัวอย่างกล้วยมันจะไม่โดนชุดเขาหรอ
ไม่เป็นไรไม่ใช่ชุดเรา
อ๋อ ไออันนี้ไหม
นี่ละงานสุดสลัดน้อยหลาย เก็บให้มันเต็ม
มาเก็บให้มัน <laughs> มันหมดเต็ม <laughs> ตัวมันไม่เต็มหรอก
บ่เต็มก็งดถ่ายรูปจาก2 อาทิตย์ งดถ่ายรูป2 อาทิตย์นะครับ ตากล้องไม่ว่าง
<laughs> ใจลอยมาก มาเดี๋ยวเราจะพยายาม นะวิตัวดูดิ นี่
หยอดตรง
แมนยอดสวยค่ะ ยอดสวยมากเลยนะ ผักหวานอะไรสวยก็สวย
วันนี้ลองทำเป็นผัดไหม
เออได้
ผัดกินกับข้าวสวย
ผัดกินกับข้าวสวยได้มันเบื่อแกงแล้วเนาะ มดแดงก็เอาไปคั่วเอา
มันสิได้กลับบ่เนาะมื้อนี้
ได้กลับ
ไหนดูนี่
<laughs>
โอ้ย บ่ได้พอ สิได้กลับดอกแบบนี้
ได้กลับอยู่ ไม่ช่วยหน่อยเหรอ
ไม่
ไม่เยื่อใยอะไรเลย ไม่มีเยื่อใยเลย ไม่เป็นไรเขาเก็บคนเดียวได้แค่นี้เอง ชะอมไปทอดใส่ไข่ด้วย ลอง เมนูเย็นนี้ สุดๆไปเลยฮะทุกคน เก็บเนี่ยเถอะ
เป็นได้ จือบ่บัด <laughs> จือบ่ ไม่เต็มตะกร้าไม่ได้กลับนะครับ หาเบิดผู้ก็บ่เต็มครับพี่น้อง เราดูนะครับว่าจะ ได้เยอะแค่ไหนนะครับ เปล่า คิดว่าแม่ มึงสิเก็บมาได้จะบ่ล่ะเต็มกระยังหนึ่ง
เต็มแล้ว
อย่างนะ
เต็มแล้ว
เต็มกระยัง
เต็มแล้ว
ฟาดได้เต็มกระยังอีหลี
เต็มแล้ว
แน่นอนขนาด
อุ้ยเก่งบ่ล่ะ
เดี๋ยว
เต็มเต็มแล้วบ่มีหยัง
นี่ยังน่ะ
บ่มีหยัง บ่มีหยัง
ยังใต้น่ะ
มันเต็มแล้ว เต็มอีหลีเฮ้ย มันเต็มแล้ว
กระสอบ มันมีกระสอบนั่นด้วยนี่ โอ้เจอเลี่ยมกราฟตัวนี้
มันเต็มแล้วตัวกลับไปทำกับข้าวเถอะปะ
แน่นอนขนาด ไป โอเคนะครับ
ค่ะตอนนี้ก็เตรียมการเรียบร้อยนะคะผักหวานที่ไปเก็บมาถ้าแอดเตอร์จะทำเมนู ผัดผักหวานนั่นเองนะคะ นี่เราจะไม่แกง
แซ่บๆน้ำกันครับ
แซ่บๆน้ำกันค่ะเราจะไม่แกงนะคะเราจะผัด
อือฮึ
อุ้ยแต่ควันแบบสุดยอดเลยอะตัว
เปิดเกียร์สาม
เหมือนเดิมอะเขาว่า มันยิ่งตลบเข้าไปในห้องอะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นทอดไข่ใส่ชะอมเมนูเย็นนี้นะคะนี่หาอยู่หากินตาม สวนเลย มีอะไรก็ใส่อันนั้นนะคะ
เอามาไหม
โอ้อันนี้พิเศษหน่อย อะ ผักหอม
หอมแบบ
หอมดอก
ที่เป็นข้อนะ
ผักหอมผักดอกหอม
ใช่
โอ
ดอกห้อม
ปรุงใส่อะไรบ้างอะ ทำไมใส่น้อยจังเลยชูรสอ่ะ แห้งใส่หลายแห้งแสบเขาวะ
เราไม่ได้เน้น <coughs> เราไม่เน้นชูรส
ปรุงก่อนนะคะ